สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้ Yay hnucanthr Channel สิมาเฮ็ดข้าวจี่ให้พี่น้องเบิ่ง ขั้นแรกก็นึ่งข้าวเหนียวให้มันสุก สุกแล้วก็เอามาใส่กะละมังแบบนี้ล่ะ แล้วบัดนี้ก็มีต้มน้ำกะทิไว้ ถ้าราดก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แรกคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วก็ต่อไปก็สิคลุกให้มันเข้ากันแล้ว ต่อไปจะสิคลุกให้เบิ่ง ในการคลุก เอาน้ำกะทิไปต้มให้มันร้อน ให้มันเดือดแล้วก็มาคลุกเคล้า ถ้าเราบ่ไปต้มให้เดือดก็ป้องกันข้าวบูด ป้องกันมันบูด มันสิเสียเร็ว ก็เลยต้มน้ำกะทิให้มันร้อนซะก่อน นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆลง มาคลุกให้ได้ที่พุ้นละจั่งปั้น ให้พี่น้องทั้งหลาย ให้มันรอเบิ่งให้มันเข้ากันดี มันละเอียดแล้วเราก็จั่งปั้น จั่งมาปั้น ยังปั้นบ่ทันได้ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ จนกว่ามันสิเข้ากันได้ คลุกให้มันดีๆ มันจั่งปั้นง่าย คันเราคลุกเคล้าบ่เข้ากันดีก็ปั้นยาก เวลาปั้นออกมาแล้วมันก็บ่สวย โอ้ย ข้าวฮ้อนๆ เอากะทิมาใส่กันนะ หอมหอมนะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ หอม หอมดีแท้ๆ พอถืกกลิ่นกะทิกับข้าวฮ้อนๆ แล้ว อุ้ย หอม น่ากิน ยังบ่ทันได้ย่างเลย หอมแล้ว มา พี่น้องมาปั้นข้าวจี่กัน เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานกิน เวลาเลิกเรียนมา เฮ็ดในครอบครัวกินไป ให้ลูกหลานมักกินก็เฮ็ดไว้ พอเลิกเรียนมาก็หิวก็สิได้กินกันเรื่อยๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย ไม้แบบนี้กันก็สิเฮ็ดเป็นก้อนน้อยๆ สิล่ะ เฮ็ดตามอย่าง นี่ก็น่าฮักอีกแบบนึงพี่น้อง ว่ามันน่าฮัก แล้วมันสิเลือกกินอันใดลูกหลานน่ะ เด็กน้อยมันก็มักของเล่นนั่นละ สนุกสนุกของเขาหั่นละ มักกินสนุก มักเฮ็ดสนุก เฮ็ดมันแปลกๆดี ก็เฮ็ดไปนั่นละ แต่มันแปลก เพราะว่าอันนี้แปลกเนาะ เขาก็สิมักกิน
เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่สอง
นี่ยังมีขั้นตอนที่สามเด้อพี่น้อง สิย่างหั่นน่ะ นี่อุปกรณ์ นี่ไฟ สิย่างต้องใช้ไฟอ่อนๆ อันนี้เป็นไข่ สิเริ่มย่างบาดนี้ ถ้าไฟมันแฮง เฮาก็เอาเถ้าโปะหน้า ต้องใช้ไฟอ่อน ถ้าไฟ เริ่มเหลืองแล้ว ทีละเด้อพี่น้อง บ้านเฮาก็ได้ คนอีสานเฮาก็มีทีละ มีข้าวเหนียวเป็นหลัก กินอันใดก็ไปเรื่อยๆ กินกับอันใดก็ได้ บ้านเฮากินกันง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ข้าวก็เฮ็ดนากินเอง ไปเรื่อยๆ ข้าวเฮาก็ได้ กินกันแบบบ้านๆ อยากกินขนม เริ่มสุกละ เหลืองละ หอม พี่น้องเอ้ย สุกแล้ว เอาใส่จานบาดนะ เป็นตาแซ่บบ่ หอมหอม ยายหนูจันทร์เฮ็ดอ่ะ เดี๋ยวหลานก็เลิกเรียนมากินแล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยวก็ไปรับมาก็มากินกัน